เจาะออกมา
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดอิหยังกัน
อย่างเดียวนี่แหละ นอนก็นอนเฮ็ด
แซวๆอยู่คะ
อืมแต่มันมาจากแมงวันมาจากแมงวันนอน
สวัสดีจ้าไป
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
โพดโพว่าเฮ็ด สุเจ้าไป สุเจ้าไปเอาเห็ดมันใส่กระดอกกระเดียแต่คะ
มันเท่าเลยค่ะเนี่ยนะ
บ่มันเท่าเลยสหนึ่งไว้บ่เราเสร็จจังได๋นะ
ข้าจะนอนอยู่ห่างเจ้
ที่หนึ่งเห็ดสุก
เออเห็ดส้มแม่นเนาะ
เห็ดสุก
ไปเล่นลัดป่าของกระเพาะเฮ็ดบานผู้อยู่
<laughs>
คอยละเมื่อนตามาบไดิตีหาเครื่องเห็นยายรุ่นพายกระตาก็เลยแล่น
แลตามก่อนสิ
ว่าสิบ่ไปเฮ้ยสวยอลีก็คือใช่คนคือสิบ่หาคนโตนะยามมันบานไปบัดนี้อดบ่ได้
ป้า เห็ดจักหมู่นะ
ผู้น่ะอ่านผู้มาว่าเอากระตาไปแน่มา
ช่องหมู่เฮ้ย
เห็ดหาบหนึ่งนะสองหมู่
สั่ง
เก็บเลยเต็มกระตาปลอโทษให้เอากระตาไป
ดอกจูมนะหมู่เดียวเต็มกระตา
เอากระตาไปให้ช่องตาผมไปเก็บเพชรบานใช่ไปเต็มซะ
ป้า
โทษให้ร้อยเอากระตาไปสองกระตาเต็มอีกสองกระตา
แม่นอันลาดไปเพราะว่า
สามกระตาสามกระตา
ไปทางผิด
โพดโพดว่าเห็ดมันเป็นมันมันเป็นเรือโลละห้าหกสิบบาทหนึ่งบ่จักเนาะ
ล่างแล้วพี่น้อง
โอ้ยก็สิประมาณนี้แหละนี่
ปิ้งดอกจุ่มๆนี่ว้าย
บ่บ่แม่นเรือโลละห้าสิบบาทหนึ่งบ่จักเฮ็ดมัน
มาเริ่มพี่น้องกินข้าว
ข้าวเด้
หลายโพด
อ
ปิ้งเห็ดปวกเนี่ยปิ้งเห็ดปวก
บอกพ่อพ่อว่าสวยแล้วก็
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินแกงเฮ็ดเด้อ
จักแต่สกิลได้จนมันเบื่อเลยเฮ็ดปีนี้อันโพดว่าเฮ็ดอีหลี
แล้วเอิ้นพี่น้องถ้าพูดเนาะ
ในรอบเป็น10ปีได้เฮ็ดออกหลายปานนี้นะ
ออกสุภูมิมิลีเหรอ
แม่น
นั่งเครื่องบินมาพี่โด
แม่น ในรอบเป็น10 ปีได้เฮ็ดออกหลายมันบ่เฮ็ดมันบ่ออกหลายแต่ดนแล้วใด
ท่านอยาก ให้บ่าวมีหนึ่งไว้
บ่ปีนี้มันฝนดีตั้งแต่เดือนสามเนาะโพดโพว่าเฮ็ด
ไว้อยู่ใช่เนาะ
เสียข้าวเอาเจ๊เห็นจะส่ง
หนึ่งอยากเปื่อยนะครับว่า
จะส่งเฮ็ดจะส่งไปยังไงส่งไปไทย
สู้อันนี้บ่ได้ หนึ่งนั้น
เจะจะฝากไปไทยเฮ็ดอะไรเขาเจะอยากได้
ฮะ ส่งไปไอ้คนในบ้านนั่นเด้เขาส่งไปที่คนที่เราเคยรับของนั่นเด้ค่าส่งนั้นสองโลละต่อสามร้อย
แล้วมันเขาส่งอีหยังไปมันจะหอด
สามร้อยแปดสิบบาท
เฮ็ดดิบหรือว่าเฮาหนึ่งบ่
ไปรษณีย์ไปอีหยัง
บอกเขาส่งใส่กล่องเขาก็แช่ใส่กล่องเย็นเป็นกล่องไผกล่องมันแล้วก็เราส่งเข้าไปเขาก็เอาไปเอาไปส่งรถทัวร์
ใส่โฟมอัดใส่น้ำแข็ง
คืนเดียว อือแล้วก็ใส่ไปฝากรถทัวร์
ฝากดิบนี่หรือว่าต้มหนึ่ง
แต่ของฉันฉันฝากดิบฮอดมื้อยังบ่ได้ถามอยู่ว่าฮอดหยังนะฝากเฮ็ดสดๆแบบนี้เลย
เขาอยากมันเน่ามันสิบ่สดเนาะ
มันบานแบบ
แบบอย่างกลิ่นแล้ว
โอ้มันแช่เย็นมันก็เชิญบนนั้นนะ
เย็นอะไร
บ่นะ
บ่ปกติเห็ดปวกเขาใส่ตู้เย็นไว้ก็ 2-3มื้อก็บ่ได้เป็นหยังใด
มันก็ เย็นมันก็บ่ได้แข็ง ใช้น้ำแข็งไปเชื่อมันก็เปื่อย
จากแล้วก็เห็นเขาเห็นเป็นหมัดเป็นหมัดเขาห่อใส่กระดาษหนังสือพิมพ์เขาเอาลงไปขายกันเห็น
หนึ่งเอาไว้กว่า
เนาะ
แล้วเขาใส่กล่องโฟม
เออคันมีกระดาษ
ห่ออ่ะ
วันเนี่ยเลือก
เพราะว่า
พังเบิ่งแล้วเดี๋ยวไอ้
ใช่ไม่ตอง
เออล่างล่างเลย
ใช่ไม่ตองกล้วย
เขาบริล่างไหน
ใส่กล่องจ้ะวะ
บ่ได้ล่างเลยมีแต่ขี้ดินนะนี่ใด
ล่างมันซ้ำน้ำเน่า
ล่างมันเปื่อยได้
เขาขูดแล้วเขา
อืม
บ่ล่างเนาะเออขูดขูดเลยอันนั้นเนาะ
ใส่ห่อหนังสือพิมพ์
ใส่กล่องโฟมเขาบริใส่น้ำแข็ง
แต่ว่าเขาอัน
แต่ว่าข้อย
ได้
ใส่ตู้เย็นมัน
ฝากเมื่อวานน่ะบ่ได้ขูดข้อยฝากแบบ
มันได้แต่ว่าไปใช้น้ำแข็งมัน
แบบขี้ดินเต็มนี่แหละไป
บ่เห็นเขาเอาลงเขาบริใส่น้ำแข็งได้
คือเก่า
ฟังเบิ่งเดี๋ยวสิโทรหาไอ้คิวว่าฮอดหยังว่ามันเป็นจั่งใดมันเปื่อยมันบ่เปื่อยดอกคืนเดียวหนึ่งบ่เปื่อยคืน
ลงไปยังคือเก้า
บ่เปื่อยนะคืน
เดียว
เฮ้อเฮ้อบ่เปื่อยเขาใส่กระกระดก
เดียวเนาะ
ก็ให้คิว
กระดาษหนังสือพิมพ์มันนะ
เออส่งให้อีคิวพี่นาย
นี่นะอีปอยสั่งซื้อด้วย
กระดาษแส่ใส่น้ำแข็งยี่รวยน้ำแข็งมาจากสมองก็เปื่อยแล้ว
บอกมูสิเอาลงถามบอกมูลง
ความมันสี่คำมือคำคืนน้ำแข็งอะ
เขาอัดใส่กล่องโฟมแล้วก็เขาไปฝากรถทัวร์ฝากรถทัวร์ตอนแรกเดี๋ยวอืดเช้าก็ฮอดแล้ว
สองชั่วโมง รถรถจะออกเมื่อน่ะพาไปหอดรถที่ออก
รถทัวร์มันคืนเดียว
มันลงมือเดียวมันก็หอดแล้วลงยังมือแรกยังมือเช้ามันก็หอดแล้ว
เออ
ลงตาย
รถทัวร์มันฝากยามแลงยามเช้าก็ฮอดแล้ว
เคยได้ยินกันว่าว่านี่
รวย
นี่เด้เพิ่นส่งมาแล้ว
มันถามนางไอ้ปล่อยในโรงงานอ่ะ
นี่เด้ FC มันโทรมาแล้วว่าของถึงแล้วนะครับ
ตัวลงซองคนนี่เอือตัดเรา
ฮอดฝากมาแลงเมื่อวานนี่ก็มื้อนี้มื้อเช้าอีกก็ฮอด
แนะนำพี่น้องหลายคนหลายคนว่าเฮ็ด
คนเดียวถามบางทีบอก
แต่แพงนะค่าส่งนะ 380
ชื่อ อันซื้อแล้วก็
อะไรซ้ำ
พู้น
แม่ถามบางทีบอกอุตส่าห์ไปแก้ว
ชื่ออ๋อ
เขาเจ้าก็ซื้อแล้วส่งมาให้แน่ แนะนำว่าให้อันนั่งเครื่องบินมากินเองโลดได้กินสด
แม่
บ่ก็จะก็ซื้อในตลาดตลาดอยู่อยู่ไอ้ไทยก็มีตลาดลาวโลละ700-800สิจ้ะ
ตายแล้ว
โอ้ยเจ็ดแปดร้อย
แต่ว่าอันนี้ก็ค่าส่งค่ายังไปกะก็แพงอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวยากกับไปกินด้วยกัน
แต่ว่า
สีเว้าจังไดมันก็บ่แซ่บคือของบ้านเฮาจะกินของบ้านเฮานี่แหม
เจ้าที่ว่าน่ะเฮ้ย โน่ฉันเลยร้อย
ต้องมาบ้านเฮา
แม่นมันเขา
เออของตามตลาดฉันโอ้ว่ามาจากไสฉันบ่ฮู้
มัน บ่ไอ้เห็น FC บอกว่าของในตลาดอยู่ไทยน่ะมันเป็นเห็ดฟาร์ม เห็ดปลูก เห็ดฟาร์มเห็ดเขาเจ้าปลูก
แต่ว่าอยากกินของบ้านเฮา
เออ
เอง
นี่แหม
เขาปลูก
บ่ในตามตลาดก็บ่สดเพราะว่าเขาเก็บกว่าเขาจะลงขายกรุงเทพกับขามมือขามคืนแหละ
มันข้ามคืนเด้ ข้ามคืนเด้
ขนาดย่างเกี่ยวเขายัง
แล้วก็บางทีก็ส่วนใหญ่เป็นเห็ดฟาร์มเขาว่าเดี๋ยวนี้นะ
ย่างแรกยังคายไว้ไว้
เขาปลูกอิหยังก็ปลูกอิหยังเขาก็ปลูกบ่คือเห็ดธรรมชาติ
ปลูกมันสิมาได้ใช้
ถึงแล้วเพิ่นส่งข้อความมาบอกของถึงแล้วนะครับนี่แสดงถึงไวอีหลีจ้ะเขาฝากรถทัวร์เนาะแต่ค่าส่งบ่ไหวนะครับแพงนะคะ380บาทค่ะ
ค่าช่วงแล้วไหม
ค่าราคาเนี่ย
สองโลต่อ380บาท
อ๋อ
เห็ดสองโล
เขาเอาของเอาเป็นโลเนาะ
แพงกว่า ราคาเห็ดอีกเนาะค่ะฝาก
แม่นถ้าเป็นโล
เขาต้องไปฟิตใส่กล่องโฟมอีกให้เราอีกเด้
จึงเหมือนเราซื้อซองโลกะโลละร้อยกับซองร้อย
เดี๋ยวมันเน่า
ไปบวกค่าส่งค่าหยังอีก
อันหนึ่งนะเออ
ค่าผักอีก
เกือบพอๆกันก็ยังหมดเลย
เนาะก็เกือบพอๆกันแค่ยังเพอๆไปก็เน่าพร้อมอีก
แม่น
อ่าพี่น้อง
ย้านมันเน่าแหละ
ป้า
แบบเสี่ยง
ย้านเสียง
ลุงนั่ง
ชีวิตก็คือแบบ
มันเน่า
เครื่องบินมากินรอด
แม่ต้องไปกินในบ้านเขาเลย
เห็ดน่ะโพดโพปีนี้นะจักหน่อยนี่ก็สิมีมันก็สิออกปีนี้ต้องเฮ็ดต้องดีตลอดโลดถ้าเบิ่งว่าจักหน่อยก็สิมีเฮ็ดอย่างอื่นออกอีกเนาะ
มันอยู่กินเป็นเดือน
บ่าวมีรับแล่นไปเอา
โอ้ยอยังมาเว่าเรื่องเฮ็ดเป็นความดันนี่
คิดแจวมันหลายโพดแล้วจนเบื่อแล้วแต่ก่อนโหยหา แต่
ซึ่งนี่จะดอกสูง
แต่ก่อนน่ะโหยหา โอ้ยอยากกินเห็ดเด้ออกแรกๆก็พักฮอดซื้อกินไปแล้วความว่าอยากปัดมันออกหลายอีหลีโอ้ย
เฮ็ดละโงกโลแสนก็ซื้อกิน
แม่นยังว่าอยู่ความว่าอยาก
เก็บ
ยังชื่ออยู่นะเฮ็ดบวกนะ
สามร้อย
ปัดมันออกอีหลีอะลอมันพักจนกันเบื่อเห็ด
แต่เห็ดปวกมันบ่มีเบื่อเนาะ
ออกสู่โพนอีหลีเนาะ
มันได้เฮ็ดหลาย
เออ
ส่งหน้าข่อยน่ะน้อยๆหนึ่งได้
อย่าง
แม่น
ออกสู่บัดก้าวออกสู่โพนจ
เฮ็ดละโงกละโงก
จากป่าสิกลายเป็นป่าหมูดุดนะ
อืมออกคู่ผมมา
โพดใดก็เขาเก็บโพดใดก็เขาเก็บป๊าปัดโพดเฮ็ดเฮ็ดหมู่ใหญ่เนาะ
คนได้
มันเลยจะคือหมูดุดหน้านี่แบบหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่หกปานใดก็หมุน
เตรียมโจ๊กมาใส่
คน
<laughs>
มันกองเฮเวอร์
อยู่อะปนปนบอกพริกกันเลย
แม่น
ยัง
พกไปได้กระมุนได้
หน้าบักดำนะหน้าพนาดินทรายเขาก้นกันแทนป๊าดตัวแม่นหมูดูดคือจะว่าอ่อน
แม่นเขากด
เชาะ
เขาจะ
คือสิอันซับแล้วง่าย
ง่ายขึ้นมาบ่ เสียงกระโดอยู่ในบ้านเสียกระโด
ว่าเห็น เห็นเขาชอบอันเห็นเขาชอบเชาะรุ่นเชาะเชาะบอนเชาะแล้วเชาะแล้วจะบนงัดขึ้นงัดขึ้น
อยู่ ปลาที่เฮ้ยงัดขึ้นมายังบริโภคทีนี้
แม่นมัน
เห็นเขางัด
สลา
ดินทรายต่างหากมันยาว
โอ้ยเขา
งัด
มองบ่
งัด
ตามเขา
มองบอกกี้ไปพ่อแล้วทันแล้ว
ให้บ่งัดสิอยู่ไหน
งัดตามเขา
ให้หน้าเขาเจ้าว่า
เห็นเขางัดงัดเขาก็มีเห็ด
งัดตามเขาได้เห็นแต่นั้นแหละงัดเบิ้งบานงัด
งัดเบิ่งก็มีเห็ดอยู่ในในผม
เออกำก็คือข่อยเก็บมือก่อนแหละบ่ได้เห็นดอกเฮ็ดได้แต่งัดขึ้นมาได้ซี่สับลาบเดียว
เป็นโพง บ้านโพง
ยังนะ
จำเป็นโพงปวด
แห่งงัดแห่งซี่สับลาบอยู่เฮ็ดเนาะ
เห็ดอยู่เบอร์ในก่อไผ่ของเขางัด
เฮ็ดอยู่
เห็นนั่นแหละ
นะหันนะ
ไม่ใช่สั้นบ่
โพโพ
นางรุ่นและงัดอยู่นั่นนางพร
คันหน้าเขาเจ้าก็สิหมุนอีปุ้ยเนาะ
เนี่ยเตรียมกันได้จ้ะ
ในก่อไผ่เขานะหัวปวกโคโลอยู่โอ้
งัดจอดปวก
จนเอาออกมายังปีหนามันแล้วซะก่อนว่า
เอออินจะปีแล้ว
พวกกีมาเก็บทีแรกว้าเถอะก็ลืมกระตาเฮ็ด
พวกบ่มากับน้ำแล้วแบบ
แต่เฮ็ดนี่เห็นปวก
ห้องเขาเอามาเอากระตาเฮ็ดเขาเขาลืม
งัดจนฮอดโคนยังบ่ยังออกคือเก่าได้
เขาถือสามกระตา
แต่ว่าคันว่าเก็บแล้วกองไว้บ่อนเก็บแล้วปงใส่ดินนั่นแล้วซาดแล้วได้
บ่
บอกบอก
บ่ออก
บ่
ใส่ขอดเสื้อก็บ่ออก
ปล่อยมันเก็บใส่กระตาเก็บใส่กระตา
มันเกี่ยวกันเนาะ
มันเป็นบ่รู้ว่าเป็นหยัง
จักมันเป็นมัน
บ่ออกอีหลีใด
หยังเนาะ
มันเป็นเคสละ
คันมันเหลือกระตาแล้วเราเก็บใส่ขอดเสื้อเราแล้วหอกใส่ขอดเสื้อนี่ก็บ่ออก
การทำเก็บเก็บใช้ใบตองใบย่างนั่นอาจจะมีออก
อืมแต่ว่าคันเก็บแล้วปงแล้วแล้วโลดบ่ออก
เออ
อืม
การทำเก็บ
มันก็สิเป็นเคสมันมั้งเนาะเราปงแล้วปวกมันรู้มั้งมันเลยย้ายบ่อนมั้ง
เขาปลูกวางมันเลยเนาะ
แม่น
ว่าผู้ใดมาเฮ็ดหยังมั้งเพราะว่าคันเก็บแล้วปงใส่ดินน่ะบ่ออกขนาดเก็บใส่ขอดเสื้อยังบ่ออก
ไปหาเมื่อเช้าบริเมื่อยักษ์นี่
อืม
ทำบริษัทคือเมื่อนั้นเยลี
แม่นเด้อ
ย่างเด้งๆลงไปก็เห็นโลด
ไปกับอีแม่บ่ผิดหวัง
สะอ่อนเนี่ยเนาะ
แม่มึงบ่ผิดหวังไปเช้านะ
มันม่วนตอน
ไปท้าย
ไปนั่ง
เก็บนี่แหละ
อะไร
เก็บหมดเดียว
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนะ
กาวเดียวเขาจะไปท้ายอะไรไปนะ
คนน่ะก็ถือกระตาแล่นลงห้องเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดบาทหุ่ง
มันเต็มกระตาโทษทั้งนี้ไปเอา
ไปส่งกระตาหัวหน้าน่ะ
เฮ็ด
เอาแล้วลงไป
บาดนี่แห่งคักแล้วหมู่ใหญ่เนาะขาวจากเผือกกันแล้วเนาะ
ช่องกระตาจะติด
สะอ่อนเฮ็ด
พ่อแม่เปิดก็ต้องโคก
ผู้อยู่ในกูไกลก็โอ้อยากได้จะไปเฮ็ดโพดโพพี่น้องเนาะ
โคกนะพี่บอก
ข้าเจ้าก็อยากแล้วเนาะเห็นเฮ้ย
มันเฮ็ดกระดอกกระเดี้ยเฮ็ดไปเฮ็ดธรรมชาติจั่งซี้แหละฝนดีพี่น้องเอ้ย
มันดิ่งแต่หัวปีเนาะเจ้าว่าดีแต่ตอนนี้บ่จ้ะ
นางเครื่องบินมาลง สวรรค์โลดบ่าวมีเอารถใหญ่ออกไปแจ๊ดเอาแล้วก็มา
มานอนกินจักสองคืนพี่น้อง
เออมานอนกินจักสองคืนสามคืนเลย
แต่ฝนตกห่ำแล้วมันอยากเริ่มอยาก
แม่เอาโทรศัพท์ให้ในอยร้อย
ถ้าพ่อโต๊ะมันได้เป็นแล้วนี่เลยเห็นมันได้
ไปโทรหา
แม่น
แว่แล้วนี่
มันบ่ได้เปื่อยบ่ได้บานใด
ก็แม่
ฝนตกห่ำเมื่อวานนี้
เออถ้าพ่อโต๊ะนี่โอ้โหที่นานโกงคือสิตายแล้วเห็นอะไร
ถ้าฝนบ่ตกยังสิออกต่ออยู่ฝนตกห่ำแล้วมันเซาออกไวแบบนี้มันเปื่อยแล้ว
เอาดิมันโขก
โอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดกินล่ะพี่น้องเอ้ยเบื่อเลยเฮ็ดก็เลยโพดโพ
เมื่อวานนี่ผัดกะเพรา
ผัดเห็ดก็แซ่บเดะข้อยน่ะมักเฮ็ดผัดกะเพราเห็ดนะ
นะ อันที่หนึ่งเฮ็ดส้ม
เออเห็ดส้มเห็ดบานเหมาะกับการเห็ดส้ม
ยังใส่ทั้งกดใส่ทั้งใส่ทั้งมุก
น้ำ
ไปใส่ละฮะ
ตู้ฟิตพี่นายชื่อให้นะเต็มแล้วค่ะ
โอ้ยน้ำลงเลยแหละอืม
ใส่บ่
เฮ็ดบ่อะคันหนึ่งน่ะสู้อันนี้บ่ได้เด้อเฮ้ยสู้ลวกบ่ได้ ลวกเก็บแต่โดนก่อน แต่ลวกจะลวกสุกได้จุ่มแล้วขึ้นโลด
หนึ่งจะช่วงนั้นหนึ่งมันยุบแล้วก็พอ
มันก็สิแข็งกระดูกเด็กๆอยู่ คันหนึ่งแล้วมันสุกแล้วเก็บไว้มันเปื่อย
อะไรบ่
มันสุกเกินเนาะ
สู้ลวกบ่ได้
เขาลวกพอมันอันนั้นเด้
ลวกแล้วขึ้นโลดบ่ได้ลวกสุกใดลวก
พอเวลาเขากินเขาก็ยังก็จะเอาไปอันนั้นคือเก่า
เออ ลวกพอที่มันซื่อๆให้มัน
ให้มันพดแล้วก็ลงไปลวกบ่
ให้มันหมาดแต่นั่นแหละมันก็สิอยู่ดนผักกระเดานี่ก็คือกัน จุ่มน้ำแล้วเอาขึ้นโลดเก็บไว้ดิสดคือเก่าก็คือผักเก็บมาใหม่ๆนี่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
บ่เปื่อยบ่อิหยัง
นี่บอกมีเห็ดว่าหันนะกินเชยผักกระเดาเราเห็ดเอาลวก
ลวกแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ยังได้กินคือเก่าไปหาลวกน้ำแล้วมันบ่ได้ลวกสุกแล้วมันหมาดมันอะไรมันอยู่ได้ดนกว่าเด้เฮานึ่งแล้วมันไอ้เปื่อยแล้วมันสุก
ทีนี้น้ำจิ้มมาด้วยจ้ะ
ดนมันก็เปื่อย
น้ำจิ้มมันแม่นเบิดแล้วเหรอเจน
เอา
ว่า
เสียบอยู่มันทำไมชิมเลย
เห็ดขมบ่ได้ออกบ่หนึ่งเห็ดขมไว้กินยามแลง
บ่เห็นคือบ่เห็น
อ่านไปหนึ่งให้คมกินยำแรก
เอาถั่วแจ่วดูไหม
มันจืด
เลิศได้บ่เฮานึ่งไว้ข้ามปีเด้มันมันเริ่มจืดเราไปแกงแล้วคือว่าแ
นี่คือก็
มันจืดนะครับแช่แข็งไว้แล้วโอ้จนคัก
ซ่บๆแซ่บก็ค่อยมาปีแรกอะเด้ข้อยไปรื้อในตู้เย็นนี่เอามาเหลามาแกงเขาก็คือแซ่บแต่แกงเห็ดขมนะ
แบบจะหยำแห้งแล้ว
บ่มันแบบ
กึดกึดเลยกิน
เราใส่ตู้เย็นไว้ข้ามปีแล้วมันจืด
แม่นอลีได้หลายอลีสวอนปีแล้วนี่นะถ้าหนึ่งไว้นั่น
ปีนี้มันบ่แรงมันก็เลยบอก
ปีนี้บ่เห็น
เออ ยังบ่เห็นเห็ดขมออกเนาะจ้ะ
เออยังบ่เห็นเห็ดโขก
มันบ่ทันออกมั้งอยู่บ้านคันว่าเฮ็ดละโงกก็ผู้ใดก็เอามาก็หาบมาเฮ็ดปีนี้น่ะโพดอีหลีเดะ
ฮะ
ขนาดเขาส่งไทยได้ราคายังตก เขาขายส่งไทยได้อยู่บ้านนะ
ยังก็แม่
เห็ดขมอยู่ไทยครับไปขายไทยกิโลละร้อย
พอถึงว่าเห็ดปวกเนี่ยเขาส่งไทยได้แต่ว่าก็ราคาก็ยังตกอยู่เพราะว่ามันมันหลายโพด
เอาแต่ชายแดนเขาก็ส่งไทยเสมอเขาส่งไทย
อืมรา
ไทยเอาไปขายลงกรุงเทพ
ราคาตกอีหลี
ขายกิโลละแปดก็ร้อยอะ
ส่งไทยก็ได้โลละ200นึงมันหลายโพด
เดี๋ยวนี้นะโอ้ย
เออก็อยู่บ้านเขาขายส่งไทย
เจ้าเอากิโลแปดร้อย
เขา
ไหม
เขามาหับเอา เขาขับเรือมาหับเอา
ไหม
โอ้ยอัน แม่เราเราว่าเห็นบ่มีเก็บกระยะไปซื้อตลาดเห็นละโง่กิโลละหกร้อยแล้วว่ะ
แม่นเขาขายเป็นขีด
อืมแล้วซื้อมาสองโล
ขีดละ60บาทจั่งซี้
หกร้อยป้า
เห็ดเพาะก็ขีดละ40 บาทจั่งซี้
อยู่บ้านเฮาอันเฮ็ดละโงกนะจักได้เดียวเนี่ยตะกี้นะส่งมันออกเมื่อกี้นี่
คนไทยส่วนหลายไทยไทยแท้เนาะเขาบ่เห็นเขาก็บอกเนาะเขาบ่เคยกิน
กิโลละเก้าสิบบาท ไปปักช่องก็มีแต่เห็ด
เออไทยแท้นะเขากินอันนี้พวกกินในอีสาน
อาจจะว่าปากช่องเถาะข้อยขับรถไปเมืองไชยบุรีน่ะ สุดถนนตั้งแต่บ้านเราจนฮอดเมืองไชยบุรี
เผ็ดนะ
เออ
เห็ดออกลายก็เขาจะไปซื้อเนาะ
ข้างทางแบบว่าเขาเจ้าหามาแล้วเขาเจ้ามานั่งขายข้างทางกันนะ
แม่น
หามาแล้วมานั่งขายข้างทางนะ
ฮู้บ่เจ๊ ใช่ถาดละถาดละห้าพันกีบ โอ้ยสิบกว่าบาท
เอาไปมาโลสามสิบพันเขาว่าเดียวนี่
โพดโพ เออ มันลง
มันมีแต่เฮ็ดแล้วเขาก็บ่อยากซื้อแบบเขาไปหากันกินเนาะ
ไปสิอันไปซื้อเฮ้ยมีแต่
บ้านเรามันไอ้ผู้ใดก็หาได้ซุคน
คนรวยเขาก็บ่ไป
หาได้เบิดบ้านเบิดเมืองหั้นนะ
เฮาเจ้าข่อยบ้า
ขนาดส่งไทยได้โลละ200นะอยู่บ้านน่ะเขาส่งบรรณสิดานะโลละ200หนึ่ง
มันเฮ็ดก็แกะ
เขาว่าเห็ดมันหลายมันอ่างหลายๆบ้านส่งมาแล้วมันราคาตกเขาว่า บ้านใดก็ออกสู่บ้านสู่เมือง
โอ้ยแม่นนั่นแหละเฮ้ย
แฮ่งหน้าเฟซแฮ่งก็ออกหลาย มีหมู่พันคนกา
พอเอาเมื่อเกลือขึ้นเอาเมื่อ
โพสต์เห็ดออกพันคน
อันเกลือแล้วแล้วก็
เดี๋ยวว่าอะไรพี่น้องมันเป็นฤดูเทศกาลเฮ็ด
เล่นมาคือเก่า
เพราะฉะนั้นเลื่อนผ่านช่อง YouTube ก็เห็นยาไปหาเฮ็ดกัน
กระทุมนะข้างเป็ดน้อย
จักหน่อยออกอีกแล้วเสียงโทรศัพท์นี่
ได้สู่คนนี่แหละคันละช่อง YouTube ก็เบิดประเทศลาวก็หาเห็ดก็ได้สู่คนอีหลีโพดว่าเห็ด
บ่ อัน
เทศกาลก็บอก
ตั้งแต่เก็บเฮ็ดมาเขาก็บ่เคยเก็บหมู่ใหญ่คือหมู่เช้านี่เลยหมู่ใหญ่อีหลี
กระตาบ่ดอกเก็บม่วนเนาะ
ดอกจูมเต็มกระตาบ่แม่นดอกบานแล้วดอกจูมกำลังโผล่ดินน่ะ
สะออนเนาะ
อืม
ถ้าแม่นพูดไปเก็บบาทนะบ่ซอง
มายอดแต่ซอง
โอ้ยเดี๋ยวหากระต้าพุ่น
มองได้จูมันอีเต็มกว่าตาเมื่อกี้มองได้หนอฮะ
ในอันทางน่านอันนั้นเด้
ขายอันผ้า
ทางนาเขาลงวันเฟิน
นี่เด้ดอกลง
เออ
มองแคมทางเลย
ไปหน้าต่อหน้าโตหั่นเลยเฮ้ย
แบบว่าอันเจ๊เขาไปจอบเขาหัวมองมันออกเขากวดมือวานมือซืนแล้วเขากวดทางแล้วมันแป่น
เขากวาดคนละมุม
บอกกี้ว่าเขา
เบิด
อืม
กวดออกเบิดแล้ว
แล้วมันทั้งก็มาออกบัญชีขยายมันต้องไปกวด
อืมบอกกี้ว่าขยาอยู่
แนมไปเลยเห็นน่ะ
เขากวดนี้ไปเลยไปตองนะเฮ้ย
เขากวดแล้วแล้ว
เขากวาดเบิ่งเนาะ
เออ เขากวดเบิ่งแล้ว
แล้วมือเขากวดมันบ่ออกคือมันทั้งก็มาออกเนี่ย
ฟังบอกกี้ว่านะ
มันก็ต้องคนพายมันบอกกันกวดที่ไหนแหละโจมกันกวดธรรมจัก
จักสิเฮ็ดแนวใดเฮ็ดโพดโพว่าเฮ็ดอีหลี
อืมอืม
ออกก็ออกดนพร้อมได้เฮ็ดปีนี้ซาผัดออกหั้นนะ
ดอกนิดหน่อยอืม
อยู่นั่นอันนั้นเด้บ่แม่นถึงอันน้ำฉางเขาอันน่ะบ่
อืม
น้ำฉางเขาไอ้เพิ่นลงไปนะบ่
อืมอืม
อืม
บ่ได้ไปหารอบซอยบ่คะ
นะก็รวยแล้วหาอยู่นี่นะ
อย่างน้อยๆเข้าไปจะเขาสิไปอยู่ไหนฟังไหนบ่
บ่มันออกหลายออกสองสามหมื่นแล้วบัดนี้เขาเขาย้ายเมืองแล้ว
โพดว่าเฮ็ด
สิไปแล้วก็รีนี่นะ
มันออกหลายจนคร้านปวดแล้ว
จะไปที่กันนั่นแล้ว
แล้วไปเนาะมันม่วนได้
มันม่วนยามเก็บมันเมื่อยยามล้าง
แต่นั่นนี่แหละนี่มันหมุนละแล้วจากเทื่อนี่
ยามเก็บน่ะม่วนม่วนแฮ่งหลายแฮ่งม่วนบัดยามมาล้างนี่พออยากไห้
กับ
เมื่อวานไปกับ
จอยเหยียดจะได้คู่
กับเวลาตอนเพิ่นมา
มื้อนั้นน่ะนั่งล้างเฮ็ดกับน้องสะใภ้กับน้องชายน่ะจนเกือบเที่ยงคืนเฮ็ด3-4กะละมังนะ
เดี๋ยวเฮ็ดอะไรดีได้ถ้าเป็นเฮ็ดปวกน้ำแกงเฮ็ดปวกจิกในแห้ง
โอ้ยนี่หน่อยนะ
ดอกดำๆน้อยๆเอา
แกงถิ่มน้ำแล้วบนล่างนะ
ขนาดดอกจูมมันยังแค่ขั้นล่าง
เมื่อย
เอ่อพอลาเราบ่ได้เอาเด้อดอกจุกมันนะแล้วก็แล้วก็ป้าอยู่หั่นแหล้วไปน้ำลาวน่ะ
ส่วนหลายคนผู้บางง่ายเหล่าทูทูสกตา
พูดแล้วเราป้าให้มันบานพูดแล้วจะเก็บเอา
อ้าวเพิ่นอยากเฮ็ดบาด
โอ้ยบริสอแล้วข่อยบริฟ้า
อ้าว จังแล้วเฮ้ยมันมันเห็น
มันสิยังให้เก็บบ่
อ้าวก็ครบแล้วนะแล้ว เอาอ่ะก็สิจงมาให้เจ้าบ่ป้ามึงบ่จงก็ช่างแล้วเราอ่ะ
เออ อ้าว
เราบ่ได้เอาได้จุ่มน้อยๆนะ
สิเหลือให้เจ้าบ่
เออ
เราก็ไปเห็นเมื่อก่อนอันเจ้ากระตาเกือบกระตาจูหมู่หนึ่งนะเขายังว่าโอ้ยเสียดายเดี๋ยวมันยังน้อยมากกระพ่นน่ะนะมันได้พ่นดินซ้ำงัดขึ้นมาสี่สัปดาห์อยู่คันบ่งัดก็บ่เห็นคันบ่เก็บก็บ่ได้ค่ะไปไปมือที่ซอยเบิ่งนะโอ้ยให้กว่าเขาสาวหน้ามันแปลน
เขาเคลียร์
โคตรไอ้ดีนะเจ๊มองได้มันลายนะเขาจิ้มเขางัดเขาง่ายอู้
ด้วยน้ำจะสิหกปันใดคะ
อืม
เออ
โอ้ยมันเป็นโพดอุ้มน้ำหกปานใดก็ได้ถ้ามันมีเห็ดนะ
น้ำอะไรนะเดี๋ยวไป
จะเอาอีหยังอีรอปีแรกจุกูไปหาเห็ดปวกหน่อยหวยบงนะอีตาอันนั้นนั่นอุ้มจะลองข้อหูบุหกเราทางเราพัน
เฮ้ย
<laughs>
อู้เราเก็บได้เป็นทางอันโอ้ยแหละไป
บ่มีบ่เฮ้ยหัวบกเฮ้ยเดี๋ยวนี้
เก็บบานๆนะ
มันทีนี้นะเห็ดปวกหน่อยเลยออกทั้งนั้น
มดแดงกัดก็ยัง
บ่ได้ย้านหยังนะคันพ่อเฮ็ดนั่นเจ้าสิหกปานใดเจ้าสิมีหมด เจ้าสิมีต่อมีแตนข่อยก็บ่ได้ย้าน
ปีที่แล้วทุกคนเก็บนะอุ้มจะลองข้องนั่นนะได้หาบหนึ่งหมู่เดียวนะมันบาน
เป็นหมุนในเตียงอันขางเตียงอีตากระลืมนะชุบปล่อยไปปีแล้ว
จนว่า เสียศาสตร์มานั่งปลูกเก็บให้มันหลาย เก็บแล้วอันนั่งยองๆนั้นปวดขา
ม่วนเนาะ
เนี่ยความบทเรียนก็ปวดไปเบิดแล้วเนาะ
โพดว่าเฮ็ด
เต็มเบิดพุ่งจะลองคลองอ่ะ
กินข้าวเด้อพี่น้องอะ
มามา
ลืมกินเลย
เบิดแล้วปิ้งเห็ดปิ้ง
โอ้จะบอกปี
อ้าวบ่มี
เนี่ย
เฮ็ด
เมนูเฮ็ดแต่ปิ้งเห็ดนี่
ไปไปไปปิ้ง
ต้มมันหมูเมื่อคืนเขาเอากลับมาลวก
จะมาปิ้งเฮ็ดโลดนี่เจ๊ห้อยห้อยห้อยแล้วก็ใส่
สิบโมงแล้วเด้
เดี๋ยวนี้นะ
จะได้เฮ้ยจะได้ไปงานอีกบ่คะเออข้าเจ้าก็ฝากไว้ที่กับสวัสดีกันด้วยพี่น้องค่ะสิมีงานต่ออีกนะคะ จะลงลายังบ่บ่มงานอยู่โอ้ยเมื่อยเด้ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีจ้าใครสุดเจ้าตกกา